โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ที่อเมริกานะฮะ แล้วก็จะมานำเสนอเรื่องการเที่ยวอเมริกาให้มันสนุกอย่างไรนะครับ เที่ยวละไมในอเมริกา ตอนนี้ไม่ได้ชื่อเรื่องนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้จะกลับไปแล้วก็จะตัดต่อวิดีโอให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ให้เที่ยวสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจที่น่าสนุก คุณจะเข้าประเทศอเมริกาอย่างไร แล้วก็คุณจะไปรัฐไหน จะเดินทางอย่างไร จะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาเนี่ยอยู่ในช่วงโควิดเช่นกัน แต่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในอเมริกาให้มันเขาเรียกว่ามัน safe นะครับ safe ทั้งการติดเชื้อหรือว่า safe ทั้งการที่แบบว่าการเป็นอยู่นะครับ ผมมานี่ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะฮะ แล้วก็เดินทางไปหลายๆรัฐนะฮะ หลายๆรัฐมากโดยการเช่ารถนะครับ แล้วก็นั่งเครื่องต่อเครื่องจากสถานีสนามบินอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ถ้าเล่าไปก็เหมือนผมอยู่ที่เมืองไทยนะฮะ ผมก็ขับรถ สมมติผมอยู่ภูเก็ตเนี่ย ผมก็จะขับรถไปหัวหินบ้าง ไปสุราษฎร์บ้าง ไปกรุงเทพบ้าง หรือบางครั้งก็ไปเชียงใหม่เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าไกลนอกจากนั้นก็อาจจะนั่งเครื่องไป อย่างเช่นคราวนี้ผมมาเนี่ย ผมก็นั่งเครื่องจาก แอล เอ นะครับ มาลงที่ Nashville นะครับ โดยใช้สายการบิน Southwest นะครับ แล้วก็มาพำนักพักอยู่ที่เมือง Nashville นะครับ แล้วผมก็ต่อไปอลาบามาข้างล่างเป็นที่ Huntsville ไปแข่งกอล์ฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ขับรถไปชิคาโก แล้วจากชิคาโกนี่ตอนนี้อยู่มามิสซูรีนะฮะ มิสซูรีก็อยู่ที่เซนต์เซนต์หลุยส์แล้วก็เป็นเซนต์อัลเบิร์นนะครับ มาพาลูกมาแข่งกอล์ฟนะครับ แต่ว่ามากกว่าสิ่งนั้นคือที่คุณจะได้รู้เรื่องราวจากนี้ไปเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆว่าแต่ละที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจน่าอยู่บ้างนะครับ ติดตามแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ผมได้ตลอดนะครับ ขอบพระคุณตรงนี้ก่อนนะฮะ